ข่าวสะเทือนใจเกษตรกร รับมือต้นถึงกลางเดือนสิงหาคมนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ 31 กรกฎาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูที่ด้านของเส้นทางฝนในอีกครึ่งเดือนข้างหน้ารวมถึง 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ น่าตกใจยิ่งนักหลังจากนี้เป็นต้นไป จากการคาดการณ์ของโมเดล GFS ซึ่งเป็นโมเดลที่ปรับเวอร์ที่สุดนะครับในด้านของการคาดการณ์ฝนจากโมเดล GFS น้อยมากซะเหลือเกินนะครับจนถึง 15 สิงหาคมนะครับยาวเลยนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดลคาดการณ์ว่าปริมาณฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะน้อยลงนะครับเว้นเสียแต่ในบางพื้นที่ที่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองต่อเนื่องและในบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากเข้ามานะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยบริเวณพื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุมใกล้กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ดังนั้นนะครับในหลายพื้นที่ของประเทศไทยในช่วงนี้ในช่วงที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาอยู่นะครับก็ขอให้กักเก็บน้ำป้องกันในด้านของน้ำแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นปริมาณฝนที่จะตกน้อยกว่าปกติที่อาจจะเป็นไปได้นะครับจากการที่แอดมินคาดการณ์ในช่วงที่ผ่านมาสภาวะฝนทิ้งช่วงก็เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้เป๊ะเลยนะครับในหลายพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยประสบพบเจอกับสภาวะของฝนทิ้งช่วงและในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจากการคาดการณ์โมเดลคร่าวๆตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถึงกลางเดือนสิงหาคมปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนน้อยลงอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในช่วงนี้ยังคงมีเข้ามาได้บ้างนะครับ ในช่วงวันที่ 31 กรกฎาคมจนถึงในช่วงวันที่ 4 สิงหาคมก็ยังคงพอมีเข้ามาได้บ้างหลังจากนั้น 5-9 สิงหาคมปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้ฝนลดลงบ้างแต่ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองและยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาโดยจะเน้นบริเวณพื้นที่ที่ใกล้กับแนวร่องมรสุมพาดผ่านคือบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนเนื่องจากในขณะนี้ในด้านของร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งในขณะนี้ซึ่งจะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนและมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบนจึงมีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนอยู่นะครับคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางปกคลุมทะเลอันดามันทางตอนบนอ่าวไทยทางตอนบนและประเทศไทยจึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกจึงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมในช่วงนี้
ฟ้าร้องเสียงดังมากครับ
โดยแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดตาก เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร และนครพนม เฝ้าระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่นะคะ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจากเวลาประมาณ 12 นาฬิกา 31 กรกฎาคม 2567 ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ บ้านอีหมู 8.2 มิลลิเมตร 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ พิษณุโลก 10 มิลลิเมตร บ้านลานตาบัว 8.8 พิจิตร 7.9 บ้านช่องไทย 9.1 สระบุรี 9.6 พระพุทธบาท 7.7 วังม่วง 6.8 โคกตุม 6.2 บ้านนา 6.8 นครนายก 5.2 ปราณบุรี 8.8 หัวหิน 7 บ้านดอนมะกอก 6.1 บ้านหนองคาง 10.3 300 ยอด 11.2 บ้านบางปู 11.2 บ้านยางชุม 9.4 กุยบุรี 10 บ้านยุพรี 9.6 ประจวบคีรีขันธ์ 10.1 บ้านห้วยยาง 12.4 ทับสแก 11 บ้านศรีดางาม 11.4 บ้านวังน้ำเขียว 11.3 บางสะพานใหญ่ 11.2 บ้านในล็อก 10.4 บางสะพานน้อย 9.4 บ้านชัยราช 8 บ้านน้ำพุ 8.1 บ้านมาบอมฤต 8.8 หมู่บ้านฟิชชิ่ง 8.4 บ้านบางจาก 7.9 บ้านยายไอ 7 บ้านกรวด 7.6 ปราสาท 8.4 พายุ 8.1 เบญจลักษ์ 8.3 กันทลักษ์ 8.3 น้ำยืน 8.3 สำโรง 6.3 กันทรารม 6.2 ศรีสะเกษ 6.4 ยางชุมน้อย 6.8 บึงบูร 6.6 คำเขื่อนแก้ว 9.6 อำนาจเจริญ 9.1 ป่าติ้ว 8.2 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ บ้านซำหวาย 8 บ้านใหม่ 8.7 เนินมะปราง 8 ชนแดน 8.8 บางมูลนาก 8 ชุมแสง 8.5 หนองบัว 11.3 หนองไผ่ 7.5 วิเชียรบุรี 9.6 ไผ่สาลี 10.2 บ้านตะคอ 9 บ้านเนินมะขามป้อม 5.7 ชัยนาท 7 อุทัยธานี 7.5 นครสวรรค์ 8 ชุมแสง 8.3 บ้านไร่ 6 บ้านนาเจริญ 8.5 บ้านคำมันปลา 9.6 โขงเจียม 7.8 บ้านช่องเม็ก 7.1 บ้านอีหมู 7.1 ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ภาคเหนือ 31-1 สิงหาคม 2567 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณพื้นที่ระนอง พังงา กระบี่ และภูเก็ต ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ